จริงๆก็คือเป็นอาจารย์สอนศิลปะไทยนะคะ จะสอนนักศึกษาในหลายๆเทคนิค ส่วนตัวเนี่ยก็จะเน้นทำงานศิลปะกระจกค่ะ ซึ่งเราก็ได้ทำประดับกระจกมาสองวัดแล้วก็คือวัดท่าข้ามที่ฮอด และก็วัดมณีจันทร์ที่บุรีรัมย์ค่ะ ช่วงหลังเนี่ยก็จะเป็นเริ่มทดลองกระจกที่เป็นกระจกรีไซเคิล ก็คือกระจกทิ้งแล้วนะคะ ที่มาจากหน้าจอโทรศัพท์ หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ มาทำเป็นงานศิลปะ ก็คือจากรีไซเคิลก็มาเป็น upcycle นะคะ ให้กลายเป็นผลงานที่สามารถนำไปใช้สอยได้ค่ะ ผลงานช่วงหลังเนี่ยจะเป็นในลักษณะของงานวิจัยนะคะ ที่ทดลองแล้วก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยจะเป็นอาจารย์ที่คณะวิทยาศาสตร์นะคะ ก็แลกเปลี่ยนกันค่ะ ทางอาจารย์เขาก็จะทำเป็นคล้ายๆกระจกจืด แต่เราเนี่ยต้องการที่จะทำในลักษณะที่ว่าเอากระจกที่ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็มันต้องถูกนำไปทิ้ง โดยที่คุณสมบัติของความเป็นกระจกเนี่ยเขายังคงอยู่ แต่คุณค่าเขาอาจจะลดลงในเรื่องของกระบวนการใช้งาน เนื่องจากว่ากระจกหน้าจอโทรศัพท์คอมพิวเตอร์เนี่ย เอ่อ เขาเป็นกระจกที่อยู่กับแผงการควบคุมไฟฟ้า แต่พอระบบมันเสียหายหรือว่าหน้าจออาจจะมีร่องรอยก็จะถูกนำไปทิ้งให้กลายเป็นขยะ ซึ่งตรงนี้เรายังมองว่าเขายังมีคุณสมบัติที่เป็นแก้วเป็นกระจกอยู่ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะให้เขาถูกนำไปทิ้งให้กลายเป็นขยะ หรือในอนาคตมันอาจจะกลายเป็นมลภาวะ หรือขยะมลพิษที่มันอาจจะมากมายขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากมนุษย์นะคะ มนุษย์เราเป็นผู้ผลิตเขาขึ้นมาเพื่อประโยชน์ใช้สอยสำหรับให้ให้ตัวพวกเราเนี่ยสะดวกสบาย แต่พอถึงวันหนึ่งคือมันอาจจะผิดพลาดด้วยกระบวนการหรือการนำไปใช้ แต่กลับกลายเป็นว่าคุณค่าของเขาเนี่ยมันเหมือนเรามองไม่เห็นค่าเขาอะค่ะ แล้วถูกนำไปทิ้งขว้างให้กลายเป็นขยะ ตรงนี้เราก็เลยมองว่าศิลปินก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะมีประโยชน์ในการช่วยสังคมหรือช่วยโลกนะคะ เพราะว่าเราอะเป็นเหมือนผู้สื่อสารค่ะ คือเราเป็นได้ทั้งผู้ผลิตผู้สร้างรวมถึงผู้ที่จะสะท้อนให้เห็นว่าสังคมเนี่ยมันตอนนี้อะไรคือปัญหาอะไรคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ ก็เลยมองในมุมหนึ่งของศิลปินว่าเอ๊ะเราเราเน้นในเรื่องของการสร้างสรรค์ ในเรื่องของการสร้างความสวยงาม เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปใช้ของแพงของมีค่าหรือมีราคานะคะ เราสามารถที่จะหยิบในสิ่งที่คนมองข้ามแล้ว แล้วไม่มีคุณค่าเนี่ยให้กลับขึ้นมามีชีวิต ให้กลับขึ้นมามีคุณค่าได้ สำคัญที่ว่ามันอยู่ที่การมองของพวกเราต่างหากล่ะคะว่าเราตีราคาเราตีคุณค่ายังไงกับสิ่งของที่เราเห็น เนื่องจากว่ากระจกทั่วไปเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ากระจกที่ดีคือไม่มีร่องรอย ไม่มีรอยแตกร้าวใช่ไหมคะ แต่ในมุมของศิลปินเนี่ยเรามองในเรื่องของความสวยงาม เพราะฉะนั้นการแตกร้าวหรือร่องรอยต่างๆเนี่ยมันเปรียบเสมือนการบันทึกนะคะ เหมือนเป็นการบันทึกสิ่งที่มันผ่านมาหรือเป็นประสบการณ์ต่างๆ แล้วมันมีลายเส้นที่มันสวยงาม เพราะฉะนั้นเราอาจจะมองในเรื่องของความไม่สมบูรณ์ เป็นความงามในความสมบูรณ์ได้ หรือความงามในความไม่สมบูรณ์อันนี้มันคือความสมบูรณ์ในมุมมองของศิลปินค่ะ เพราะฉะนั้นหลายอย่างเนี่ยมันอยู่ที่เราจะมองมากกว่า แล้วก็อยากให้หลายๆคนเนี่ย เริ่มหันมามองสิ่งที่เราทิ้งขว้าง สิ่งที่เรา ไม่เห็นคุณค่าของมันเนี่ย เพราะสักวันหนึ่งเนี่ยเราหนีไม่พ้นค่ะ เราก็จะจมอยู่ในกอง ของที่เราทิ้งเนี่ยที่มันกลายเป็นขยะที่มันมากมาย เพราะเราไม่ได้เตรียมในเรื่องของการกำจัดการนำไปทิ้ง แต่เรามัวแต่ใช้ เรามัวแต่ใช้ประโยชน์ เรามัวแต่ใช้ คุณค่าของเขาในมุมมองเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเปิดให้คนได้เริ่มมองนะคะว่า อยากให้ทุกคนหันมามองคุณค่าในของหลายๆสิ่ง ก่อนที่เราจะทิ้งเนี่ยว่าเขาหมดคุณค่าหรือยัง หรือเขายังมีความเป็นวัสดุของตัวเขาเองอยู่ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้นำไปสอนนักศึกษานะคะ ให้นักศึกษาเขาเริ่มมองของใช้ต่างๆ ที่เอามารีไซเคิลหรือเอากลับมาใช้ใหม่อะค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งต่างๆที่เราทำตอนนี้คือเรากำลังพยายามที่จะ upcycle เพื่อให้ของทุกอย่างมันมีคุณค่าแล้วสามารถที่จะนำไปใช้ต่อได้ด้วยความยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ ในส่วนหนึ่งที่เราได้ทดลองแล้วก็ทำในวิจัยแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ก็ จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการเผยแพร่องค์ความรู้นะคะ เราก็ได้นำไปเขียนเป็นบทความแล้วก็ได้ลงในวารสารต่างๆนะคะ แล้วสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ เอ่อได้ลองเขียนเป็นบทความภาษาอังกฤษแล้วก็ส่งไปที่วารสารต่างประเทศนะคะ ก็ทำให้ทาง ต่างชาติเนี่ยเขากลับสนใจค่ะ เขาสนใจว่ายัง อาจจะยังไม่ไม่มีศิลปินหรือมีคนจำนวนมากนักที่มองในเรื่องของ เอ่อกระจกนะคะที่มันมาจากกระจกทิ้งแล้ว ก็เช่นกระจกหน้าจอคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วเราเนี่ยเอามาทดลองทำเป็นงานศิลปะใหม่ ซึ่งจะมีหลายเทคนิคค่ะ มีการ ทำสีด้านหลังแล้วก็ปิดทองด้วย ซึ่งมันเป็นเทคนิคที่ เราเอามาจาก ในยุครัชกาลที่สามนะคะ ที่เขาเป็นการที่มีการเพ้นสีหลังกระจกอะค่ะ แล้วก็มาผสมผสานกับ การออกแบบ ในสมัยใหม่ก็คือมีการ ตัดเป็นเกล็ดแล้วก็ติดด้วยกระดาษโฮโลแกรมหรือกระดาษออโรราเพื่อให้มีความเรืองแสงด้านหน้าแล้วสามารถที่จะนำไปใช้เป็นโคมไฟ หรือเป็นกระจกประตูหน้าต่างที่ทำให้แสงส่องผ่านแล้วก็มีแสงเป็นสีรุ้งได้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของการทดลองแล้วเราก็มาเขียนบทความซึ่งจะมีทั้งบทความภาษาไทยและบทความภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือว่าที่เราทำงานเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่เรียนในเรื่องของศิลปะไทยมาทำให้เราเห็นคุณค่านะคะของ งานศิลปะว่างานศิลปะไทยเนี่ยจะมีมีหลากหลายเทคนิคมากและรวมถึงเนื้อหาเรื่องราวตัวภาพต่างๆเพราะฉะนั้นเราเป็นคนในยุคปัจจุบันนะคะ งานศิลปะไทยที่เราทำเนี่ยมันก็จะเป็นงานที่ร่วมสมัยเพราะฉะนั้นอยาก ให้หลายๆคนลองมองกว้างๆดูนะคะว่านอกจากจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ การคัดลอกแล้วเนี่ย เราก็ควรที่จะช่วยกันสร้างสรรค์ให้งานศิลปะไทยเนี่ยมันมีความเป็นสากลด้วยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเห็นประโยชน์ว่าการบันทึกเรื่องราวต่างๆหรือการใช้วัสดุเทคนิคต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะใช้วัสดุที่มันร่วมสมัยกับในยุคปัจจุบันได้เพื่อให้เกิดประโยชน์ใช้สอย รวมถึงเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์มันอาจจะเปลี่ยนไปนะคะสมัยก่อนเนี่ยไม่มีหนังสือเขาก็จะเขียนเป็นภาพจิตรกรรมในวิหารในโบสถ์ใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้มีทั้งหนังสือมีทั้งอินเทอร์เน็ตสื่อออนไลน์มากมายเพราะฉะนั้นงานศิลปะต่างๆมันจะต้องเข้าหาคนค่ะ มันจะต้องเข้าหาศูนย์รวมหรือแหล่งที่แบบเป็นชุมชนที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะจะซึมซับแล้วก็รับได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นก็คือ การออกแบบแล้วก็ดีไซน์ให้งานน่ะเขาสามารถที่จะ ไปอยู่ร่วมกับคนได้ด้วยกันที่ตัวชิ้นงานเองก็น่าจะมีประโยชน์ใช้สอยด้วยนะคะ ค่ะ